สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องแก้ไขปรับปรุงก่อนจะปิดตลาดซัมเมอร์นี้ หากยังหวังลุ้นแชมป์อยู่มีอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นสิ่งที่ทุ่มไปหลักร้อยล้านปอนด์อาจทำให้ลิเวอร์พูลไม่ถึงเป้าหมายก็ได้ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ X Over Football นะครับแน่นอนว่าวันนี้เราก็ยังพูดคุยเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอยู่ ก็แน่นอนแหละว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับก็นับว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังวุ่นวายอยู่นะครับไม่ว่าจะแง่ฟอร์มการเล่นนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการซื้อขายนักเตะเพราะลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก่อนช่วงเปิดซีซั่นถือว่ามีสิ่งหลายสิ่งดีมากๆเลยนะครับการซื้อตัวนักเตะนะครับที่ทุ่มมาหลักเกิน100 ล้านปอนด์อย่างฟลอเรนเวียตการเสริมทัพนะครับที่มากมายละกันนะครับเป็นการยกระดับทีมขึ้นไป แต่ปรากฏว่านะครับพอเข้าสู่ช่วงท้ายตลาดลิเวอร์พูลก็มีการขายนักเตะที่เยอะด้วยเช่นกัน และมันดูไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่นะครับด้วย squad ของทีมหากทีมนั้นหวังจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งนะครับยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสถานการณ์ต่างๆ วันนี้ก็เลยจะมาเจาะลึกนะครับว่านักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นควรจะเสริมนะครับในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ หรือแม้กระทั่งรูปแบบการเล่นหรือฟอร์มต่างๆนั้นนะครับที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนโอเคแหละนะครับลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บ6แต้มเต็มได้เลยนะครับใน 2 เกมที่ผ่านมา แต่ก็เป็นการชนะนะครับที่ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับทั้ง 2 เกม คือข้อดีนั้นลิเวอร์พูลสามารถเก็บ6แต้มได้ แต่ข้อเสียนั้นก็คือนะครับลิเวอร์พูลขาดความคงเส้นคงวาหรือความมั่นคงนะครับด้านฟอร์มการเล่นในตอนนี้มันยังโอเค แต่นะครับถ้ามีพลาดหลุดเสมอหรือแพ้ไป อาจจะทำให้นะครับแผลนั้นใหญ่มากยิ่งขึ้น มันจึงต้องมีการปรับเปลี่ยน เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 19 บาท หรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง 69 บาทต่อเดือนเท่านั้น สามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย และยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด อย่าลืม add ไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ ก็อย่างที่แฟนหงทุกคนรู้ดีแหละครับว่าตลาดในตอนนี้ใกล้ปิดแล้วนะครับจากที่ลิเวอร์พูลในตอนแรกนั้นโอ้โหเสริมดุเสริมโหดมากๆ แต่ปรากฏว่าพอมีขาออกปั๊บนะครับโอ้ทำให้นะครับลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่เนาะ squad ของทีมนั้นเนี่ยก็ยังขาดขาดหายอยู่นะครับคือมันไม่เต็มสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับประเด็นเลยเนี่ยหลายทีมนั้นนะครับเสริมเยอะมากๆนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเสริมเยอะเสริมเต็มนะครับคือพร้อมลุ้นแชมป์สุดๆเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับขุมกำลังที่มีและขุมกำลังที่เสริมมาก็ไม่ธรรมดา หรือแม้กระทั่งเชลซีนะครับเรื่องการซื้อนักเตะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเยอะอยู่แล้วนะครับมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจากที่ตอนแรกเสริมนักเตะโอเคนะครับเสริมมาดีเลยเชิงคุณภาพนะครับในตัว 11 ตัวจริง แต่พอมาดูขุมกำลังสำรองนะครับก็แน่นอนแหละว่านะครับขุมกำลังสำรองของลิเวอร์พูลนั้นก็ drop ลงไปเยอะมากๆนะครับด้วยความที่ว่าขายผู้เล่นไปเยอะด้วยเช่นกันนะครับแต่ในตอนนี้นะครับแฟนหงหลายคนนั้นก็คงจะพอรู้ปัญหาอยู่แล้วว่าปัญหาที่เยอะที่สุดเลยของลิเวอร์พูลในตอนนี้คือตำแหน่งเซนเตอร์ของทีมนะครับเพราะด้วย 2 เกมที่ผ่านมากับการเสียประตูนะครับอย่างยับแม่ยับ เป็นเครื่องบ่งบอกชัดเจนเลยว่านะครับแผงเกมรับของลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างแย่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับโอเคปัญหาหลักๆนั้นอยู่ที่เซนเตอร์คนใหม่ที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องเสริมมานะครับเพราะปัจจุบันนี้มีฟานไดโคนาเต้นะครับที่จิตใจเหม่อลอยเหลือเกินนะครับเลโอนี่เป็นดาวรุ่งที่เข้ามาแล้วก็โจโกเมสนะครับที่ลง1นัดเจ็บไปอีก20นัดนะครับคือสามารถใช้ได้จริงๆเนี่ยเพียงแค่3คนเท่านั้นนะครับจึงทำให้ squad อีก1คนที่ลิเวอร์พูลอยากจะเสริมเป็นกองหลังนะครับและเด็กของทุกคนก็รู้ว่านะครับก็คือมาร์เกฮีนั่นแหละเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการและโดยส่วนตัวผมมองว่าก็ควรจะเสริมด้วยในฤดูกาลนี้แต่จริงๆแล้วปัญหาหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลเสียประตูเยอะเนี่ยอย่าลืมว่าคู่เซนเตอร์นั้นก็คือคู่เซนเตอร์ตัวจริงฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละที่มีทั้งฟานไดแล้วก็โคนาเต้นะครับแต่ประเด็นเนี่ยโคนาเต้นั้นดันฟอร์ม drop ลงไปนะครับและสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้เล่นแผงเกมรับที่เยอะมากเลยนะครับคือเปลี่ยนทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายแบ็คขวาเป็นฟิมปงแบ็คซ้ายนะครับเป็นมิลอสเคอร์เคสจึงทำให้นะครับการเข้าขากันมันเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องปรับเปลี่ยนนะครับอย่างเห็นชัดเจนเลยว่ามิลอสเคอร์เคสนั้นผ่านมา3เกมนะครับเอาไล่ตั้งแต่เกมคริสตัลพาเลซจนถึงเกมล่าสุดนิวคาสเซิลไม่มีเกมไหนที่เล่นดีเลยด้วยซ้ำนะครับเกมรุกก็ใช่ว่าจะดีเกมรับถือว่าแย่เลยประกบตัวห่างตลอดนะครับไม่สามารถใช้ความแข็งแกร่งของตนเองในการกระแทกกระทันได้ปล่อยให้คู่แข่งนั้นเปิดได้บ่อยครั้งนะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลโดนเจาะบ่อยมากๆหรือทางด้านแบ็คขวานะครับอย่างฟิมปงมีจุดเด่นเรื่องเกมรุกนะครับเกมรับสำหรับผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะแต่นั่นนะครับมันก็คือแผงเกมรับ4เนี่ยจาก4มีถึง2คนเลยนะที่มีการปรับเปลี่ยนไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลนั้นจะเสียประตูเยอะนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันสำคัญและจำเป็นที่สุดคือการเล่นให้เข้าขามากที่สุดเลยลิเวอร์พูลนั้นยังเล่นไม่เข้าขาสักเท่าไหร่นะครับกับแผงเกมรับ4คนและประจวบเหมาะกับความที่ว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคู่กลางตัวจริงลิเวอร์พูลแทบไม่ได้ลงเล่นคู่กันเลยนะครับก็คือแม็กอลิสเตอร์กับไรอันกาเฟนแบกนะครับกาเฟนแบกมีแบนไปใช่ไหมแม็กอลิสเตอร์นั้นก็มีปัญหาเรื่องความฟิตอยู่นะครับจึงทำให้เนี่ยที่เราเห็นเลยนะครับตั้งแต่ pre-season จนถึงปัจจุบันนี้เกมรับของลิเวอร์พูลนั้นโดนเจาะง่ายมากๆเลยนะครับคือมันไม่มีคนเนี่ยที่คอยชะลอเกมแดนกลางนะครับซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลนั้นย่ำแย่นะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องมีการปรับปรุงมันไม่ใช่แค่ว่าเสริมนักเตะอย่างเดียวนะครับมันจะทำให้ทีมดีขึ้นมันก็ต้องปรับปรุงเรื่องการเล่นด้วยเช่นกันแต่จุดที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับกับการที่โซบอสไลในฤดูกาลนี้นั้นนะครับเขานั้นเนี่ยก็อยู่ในสถานะละกันนะครับที่ไม่ใช่ตัวจริงนะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับคือตัวจริงกองกลางตัวรุกนั้นเป็นฟลอเรนเวียตแน่นอนนะครับซึ่งโซบอสไลนั้นก็ต้องมาแย่งชิงนะครับในการเล่นเป็นกองกลางคู่นะครับก็คือแย่งชิงกับแม็กอลิสเตอร์และกาเฟนแบกหรือเกมล่าสุดถูกจับไปยืนแบ็คขวาก็นับว่าทำได้ดีเลยซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่านะครับโซบอสไลนั้นนะครับถ้าหากเล่นเป็นกองกลางนะครับหมายถึงว่าเล่นกองกลางคู่และอันกาเฟนแบกหรือแม็กอลิสเตอร์นั้นน่าจะเล่นได้ดีมากกว่าการเล่นกองกลางตัวรุกนะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยโซบอสไลนั้นเป็นมิดฟิลด์นะครับจะเรียกว่าเป็น box to box ก็ได้นะครับคือจะมีการไล่ press ที่ดีมากๆการออกบอลเนี่ยผมยังมองว่าโซบอสไลไม่ได้เป็นคนที่ออกบอลดีนะหมายถึงว่าออกบอลจ่ายบอลสั้นแปะบอลนะครับเพื่อดึงชอลอจังหวะของเกมแต่ก็ออกบอลยาวใช้ได้นะครับมีทีเด็ดเรื่องยิงไกลนะครับซึ่งจุดนี้เขาจะเล่นได้ดีมากๆกับกองกลางอีกคนนึงที่สามารถเล่นเกมรับได้ก็คือยืนคู่กับกาเฟนแบกก็โคตรดีเลยหรือยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์นะครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีด้วยเช่นกันนะครับโซบอสไลนั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญแน่ๆในฤดูกาลนี้อยู่ที่ว่าอาร์เนอร์นั้นจะตัดสินใจอย่างไรนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยหลังจากเกมเนี่ยเกมหน้าเจออาร์เซนอลผมก็ยังเห็นด้วยนะหากลิเวอร์พูลนั้นนะครับเลือกที่จะ drop นะครับในตัวของแม็กอลิสเตอร์ไปก่อนนะครับถึงแม้จะกลับมาแล้วเพราะเอาจริงๆแล้วนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของโซบอสไลควรตัวจริงยืนคู่นะครับกับไรอันกาเฟนแบกหรือจะเหมือนเกมที่แล้วก็ได้นะครับที่โซบอสไลนั้นยืนแบ็คขวาแล้วก็เอาแม็กอลิสเตอร์ยืนคู่กับไรอันกาเฟนแบกก็โอเคนะครับซึ่งจุดนี้ก็อยู่ที่การปรับเปลี่ยนละกันและผมเชื่อว่าเนี่ยแหละจะเป็น key man ที่สำคัญเลยนะครับของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็แน่นอนจุดที่ลิเวอร์พูลต้องมีการปรับนะครับก็คือผู้เล่นใหม่นะครับอย่างฟลอเรนเวียตเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าฟลอเรนเวียตนั้นยังไม่สามารถปรับตัวนะครับกับฟุตบอลอังกฤษได้นะครับเขานั้นจับบอลได้ปั๊บพยายามเลี้ยงบอลต่อนะครับหลบ1และพยายามหลบ2ก็ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยความตัวเล็กและก็ไม่คุ้นชินกับความเร็วฟุตบอลอังกฤษนะครับถูกกระแทกกระทันบ่อยมากๆแต่จุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าจุดดีของฟลอเรนเวียตเลยที่เขาเล่นมาทั้งหมดเลยนะครับจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ค่อยดีนะคือเขาเป็นคนที่ได้บอลปั๊บออกบอลง่ายนะครับคือได้บอลแล้วก็ถ่ายบอลออกเลยนะครับซึ่งนี่เป็นจุดดีของฟลอเรนเวียตคือหลายคนอาจจะมองว่าจ่ายไปหลักเกินร้อยมันก็ควรจะมีช็อตเท่ๆดิ feel แบบว่าซีดานอะไรเงี้ยคือเลี้ยงบอลไปเลี้ยงหลบนะครับแล้วก็มีการจ่ายบอลที่มันทะลุทะลวงนะครับโอเคจุดนั้นนะครับเป็นจุดเด่นของฟลอเรนเวียตอยู่แล้วแต่เขายังไม่สามารถทำได้เท่านั้นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดเจนเลยว่าฟุตบอลเวลาจะขึ้นนั้นจะขึ้นตรงฟลอเรนเวียตบ่อยมากๆนะครับและเวียตก็ถือว่าทำได้โอเคในจุดนี้นะครับแต่อย่างที่พูดว่ามันได้โอเคแค่จุดเดียวไงแต่จุดอื่นยังไม่ work สักเท่าไหร่หรือที่หลายคนมองว่าพอมีฟลอเรนเวียตปั๊บเกมรับจะ drop ลงหรือเปล่านะครับจริงๆฟลอเรนเวียตนั้นนะครับมีสถิติการวิ่งอยู่ระดับ top ๆของทีมเลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับไอ้รูปแบบการ tackle อาจจะไม่ได้ดีนะหมายถึงแย่งบอลอาจจะไม่ได้ดีมากแต่การไล่ press ของเขานั้นก็เป็นจุดสำคัญทำให้อีกคู่แข่งนั้นนะครับออกบอลยากได้ด้วยเช่นกันผมเลยมองว่ามันอยู่ที่การปรับตัวของฟลอเรนเวียตเท่านั้นลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องใจเย็นนะครับกับการเล่นของเขานะครับซึ่งต้องดูว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรอาจจะมีการปรับนะครับให้ฟลอเรนเวียตนั้นนะครับลงมาต่ำมากขึ้นหรือเปล่าเพื่อสามารถเชื่อมเกมได้ลิเวอร์พูลนั้นนะครับอาจจะมีบางจังหวะกลับมาเล่นนะครับในระบบเหมือนคล็อปไงกองกลาง3คนก็เป็นไปได้นะครับคือกลางรับ1กองกลางคู่2และบางจังหวะก็ค่อยเถิบนะครับฟลอเรนเวียตไปเล่นกลางรุกก็ได้นะครับซึ่งผมมองว่าก็น่าจะยืดหยุ่นมากกว่านะครับแต่นั่นแหละครับก็เป็นการปรับเปลี่ยนของโค้ชนะครับและจุดสุดท้ายนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องเสริมในฤดูกาลนี้คือผู้เล่นตำแหน่งเกมรุกซึ่งจุดที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือการจะต้องเสริมกองหน้าตัวเป้าของทีมโอเคเอกิติเก้นั้นสามารถเล่นได้นะครับ3นัด3ประตูเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีสำรองเกมรุกนะครับหมายถึงว่าสำรองกองหน้าตัวเป้าผมเลยมองว่าการมาของอิซักนั้นโอ้โหถ้ามาได้จริงๆนั้นโอ้โหเอกิติเก้นั้นก็อาจจะต้องถูกขยับไปขยับที่ผมหมายถึงอาจจะถูกจับไปเล่นปีกซ้ายนะครับซึ่งผมมองว่าเอกิติเก้เล่นได้นะครับและด้วยรูปฟุตบอลเนี่ยหลายคนอาจจะไปยึดติดกับแผนว่า เล่นปีกก็คือปีกแต่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับสามารถเล่นเป็นกองหน้าคู่ได้และหากเราไปเจาะลึกนะครับเกม pre-season หรือรูปแบบการซ้อมของลิเวอร์พูลที่มีการปล่อยมาลิเวอร์พูลนั้นนะครับมีการซ้อมในรูปแบบกองหน้า 2 ไว้อยู่แล้วคือลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ว่าฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วนะครับมันก็เล่น feeling กองหน้า 2 เหมือนกันเพราะว่าโซบอสไลนั้นบางจังหวะก็ขยับตัวเองไปในการเล่นนะครับหน้าคู่นะครับกับทางด้านโชต้าในฤดูกาลที่แล้วจึงทำให้ลิเวอร์พูลก็สามารถเล่นได้ในระบบหน้า 2 หากการมาของอีซักถ้าอีซักมาจริงๆมันน่าจะยืดหยุ่นมากกว่าการได้ปีกมานะครับคือได้ลิเวอร์พูลได้ปีกซ้ายมามันก็จะแย่งตำแหน่งกันแล้วตอนเนี้ยปีกซ้ายแน่นอนว่าเคซ่าอยู่ต่อนะครับเคซ่ากักโปนะครับเป็น senior ยังไงก็ได้เล่นนะครับในตำแหน่งซ้ายมีริโอเอ็นกูโมฮาที่ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะส่งลงเล่นนะครับช่วงครึ่งหลังช่วง10นาทีสุดท้ายเพื่อเป็นการไต่ระดับนะครับดาวรุ่งวัย16ย่าง17ปีไปนะครับและอีกส่วนหนึ่งลิเวอร์พูลนั้นถ้าเสริมปีกมาแล้วแล้วก็มันก็เป็นข้อดีนั่นแหละใน squad depth นะครับแต่นะครับมันจะทำให้ริโอเอ็นกูโมฮานั้นก็จะไม่ได้รับการพัฒนาจึงทำให้การเสริมหน้าเป้าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่านะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับเอกิติเก้นั้นโอเคเล่นดีนะครับแต่เขานั้นก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับหมายความว่าต้องมีการสลับเปลี่ยนในการลงเล่นนะครับกับกองหน้าคนใหม่ที่ลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้อย่างอีซักนะครับซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ปัญหาของลิเวอร์พูลส่วนซาร่านั้นที่หลายคนบ่นว่าเอ้ยซาร่าฟอร์ม drop นะมีปัญหาเยอะผมกล้าพูดเลยว่านะครับซาร่าเป็นแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วนะครับมันจะมีช่วงที่ก็อย่างเงี้ยเลี้ยงไม่ผ่านนะครับฟอร์มไม่ดีหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่เราลองดูจริงๆแล้วนะครับลูกจ่ายของซาร่าแต่ละลูกนั้นก็ยังทีเด็ดที่ขาดเหมือนเดิมและเขานั้นก็ยังมีส่วนร่วมนะครับในการยิงและก็แอสซิสต์เหมือนเดิมด้วยเช่นกันนะครับคือซาร่าสไตล์แบบนี้อยู่แล้วไม่ได้มีส่วนร่วมมากแต่อยู่ดีๆนะครับก็ยิงได้อยู่ดีๆก็แอสซิสต์ได้เขาคือผู้เล่น match winner นั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่หาได้ยากมากๆสำหรับผู้เล่นคนหนึ่งนะครับซึ่งมีซาร่าอยู่ในเกมที่เห็นว่าทำไมลิเวอร์พูลนั้นไม่ค่อยเปลี่ยนซาร่าออกเลยตั้งแต่ยุคคล็อปป์มาถึงยุคอาร์เนอร์มันก็ด้วยเหตุผลนี้นี่แหละมีซาร่าอุ่นใจมากกว่านะครับสามารถสรรสร้างสกอร์หรือแอสซิสต์ให้กับทีมได้มันจึงเป็นจุดที่สำคัญนะครับจึงทำให้ฤดูกาลนี้ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะนะครับว่าซาร่าจะเลี้ยงบอลเยอะจะมี skill นะครับนู่นนี่นั่นให้เราได้เห็นนะครับเราดูที่ผลลัพธ์มากกว่าผมยังมั่นใจนะว่าซาร่าอย่างน้อยๆการยิงของเขานั้นฤดูกาลนี้นะครับขั้นต่ำเนี่ยเกิน15ประตูแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่ได้ peak เหมือนฤดูกาลที่แล้วแต่ก็เป็นจุดที่สำคัญของลิเวอร์พูลแน่ๆนะครับและนี่ก็คือปัญหาทั้งหมดของลิเวอร์พูลที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการเสริมในการแก้นะครับซึ่งตลาดเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วลิเวอร์พูลนอกจากการเสริมนักเตะแล้วก็ต้องมีการเล่นที่ต้องคุ้นชินกันด้วยของตัวนักเตะนะครับเพราะว่าหากนะครับคาดหวังและกันจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับมันจะต้องมีความสม่ำเสมอความเสถียรผู้เล่นนะครับตัวสำรองหรือตัวทิ้งนั้นนะครับก็จะต้องมีความสำคัญด้วยนะครับสามารถทดแทนกันได้ไม่อย่างนั้นนะครับด้วยระยะยาวและการ38เกมยังไม่รวมบอล FA ครับบอลคาราบาวครับหรือนะครับยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะต้องนะครับมีการเบียดแย่งนักเตะกันอีกนะครับมันเลยทำให้มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งแล้วกันมีเยอะดีกว่าไม่มีนะครับและต้องเยอะด้วยคุณภาพด้วยสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลและทุกคนเห็นบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ